หนุ่มๆคนไหนเบื่อกับความเบสิกของเสื้อเชิ้ตแล้ว น่าจะถูกใจกับเสื้อรุ่นนี้ค่ะ เพราะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวทรง comfort fit ช่วงลำตัวเป็นทรงตรงให้ลุคที่ดูสบายๆไม่เนียบจนเกินไปแถมทรงนี้ยังช่วยพรางหุ่นได้ดี เหมาะกับคนที่อาจไม่มั่นใจในรูปร่างของตนเองนะ ที่สำคัญยังออกแบบให้มีลวดลายโดดเด่นสะดุดตา ทำให้เป็นเสื้อเชิ้ตแบบที่ไม่จำเจสามารถ mix and match ได้ทั้งกับกางเกงสีเข้มและสีอ่อน อย่างสีน้ำตาลอ่อนครีมหรือขาวก็ล้วนแต่ทำให้คุณดูมีรสนิยมจะหยิบมาใส่ในวันทำงานก็ดูดีได้แบบหนุ่มออฟฟิศที่รักการแต่งตัว หรือจะใส่คู่กับกางเกงขาสั้นในวันไปเที่ยวชิลๆก็ดูเป็นหนุ่มสายแฟชั่นไปอีกแบบค่ะ เสื้อเชิ้ตสีขาวสุดคลาสสิกสำหรับออกงานทางการที่มาพร้อมนวัตกรรม Easy Iron ทำให้รีดให้เรียบได้อย่างง่ายดาย แต่กลับเรียบสวยอยู่ได้ตลอดทั้งวัน ทั้งยังสวมใส่สบายเนื้อผ้าระบายอากาศได้ดี แถมยังแห้งไวอีกด้วยรุ่นนี้ปกเสื้อเป็นแบบ cutaway collar ที่ตัดเย็บเฉพาะทำให้ตั้งเป็นทรงสวยอยู่เสมอ จึงหยิบมาใส่กับเสื้อสูทได้อย่างลงตัว หรือหากปลดกระดุมเม็ดบนสักนิดก็ยังให้ลุคหนุ่มเนียบได้เหมือนเดิม แต่จะให้ความรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น หนุ่มๆคนไหนกำลังมองหาเสื้อเชิ้ตสำหรับออกงานที่สามารถสวมใส่ในวันทั่วไปได้ด้วยแล้ว ต้องมีรุ่นนี้ติดตู้เสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เสื้อเชิ้ตแขนยาวผ้าคอตตอนผสมออกซฟอร์ดทรงสุดเท่จากแบรนด์ดังด้านเครื่องแต่งกายสุภาพบุรุษอย่าง S'fare มาพร้อม detail กระเป๋าเสื้อด้านหน้า ใช้งานได้จริง หากพูดถึงจุดเด่นของเสื้อเชิ้ตตัวนี้ ต้องเป็นทรงของเสื้อที่เป็นทรง slim fit ถูกออกแบบให้รับกับสรีระของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดี จึงช่วยเน้นสัดส่วนของหนุ่มๆให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่มีรูปร่างดี สูงโปร่งหรือคนที่รูปร่างเล็กก็ยังสามารถใส่เข้ากับกางเกงสแล็กให้ดูคูลได้เช่นกัน เพราะเสื้อสีแดงช่วยขับให้ผิวสว่างขึ้นและยังทำให้คุณดูโดดเด่น มีพลังบวกกับดีไซน์คลาสสิกที่สามารถหยิบมาใส่ได้ทุกโอกาส ดูดีได้ทั้งวันทำงานและวันชิลๆเลยค่ะ เสื้อเชิ้ตสีม่วงตุ่นๆเป็นอีกสีที่แปลกตาแต่น่ามองสุดๆค่ะ แน่นอนว่าสามารถหยิบมาใส่ในวันทำงานได้อย่างลงตัว เพราะเป็นโทนสีม่วงที่ไม่ฉูดฉาด ที่สำคัญยังเป็นทรง comfort fit ซึ่งให้ความคล่องตัวไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดอีกทั้งรุ่นนี้ยังเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของ Aero Fresh Shirt นวัตกรรมเส้นใยล้ำสมัยที่นำมาถักทอเป็นเนื้อผ้าแบบพิเศษ สามารถยับยั้งแบคทีเรียและกลิ่นอับได้ ระบายความชื้นได้ดีให้ความรู้สึกสดชื่นและสวมใส่สบายตลอดทั้งวัน นับว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาของหนุ่มๆได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่มีผิวคล้ำและไม่มั่นใจกับการใส่เสื้อโทนสีม่วง อาจลองมองหาโทนสีอื่นดูก็ได้นะคะ แบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังอย่าง G2000 โดดเด่นในแง่ความคลาสสิกเรียบหรูดูเท่แต่แบรนด์นี้ก็มีเสื้อเชิ้ตดีไซน์สบายๆกับเขาเหมือนกันค่ะ โดยรุ่นนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าโทนสดใสแต่ไม่ฉูดฉาด ลวดลายมาในขนาดกำลังดีไม่ดูลายพร้อยจนเกินไป คุณผู้ชายลุคแมนแมนก็ใส่ได้อย่างไม่ติดขัด ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกเป็นผู้ชายที่ดูน่ารักอบอุ่น สไตล์ family man เหมาะสำหรับใส่ในวันพักผ่อนปกเสื้อแบบ cutaway collar ออกแบบมาเพื่อหนุ่มๆที่มีใบหน้าเรียวยาว โดยเฉพาะช่วยอำพรางใบหน้าให้ดูใหญ่ขึ้น ที่สำคัญยังทำให้ภาพรวมของเสื้อเชิ้ตดูน่าสนใจและโดดเด่นกว่าเสื้อเชิ้ตทั่วไป คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด